ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ข่าวร้ายลิเวอร์พูลอาร์เนอร์อัปเดตอลิซอนโชต้าเทรนอาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าอลิสซอนเบเกอร์ ดิโก้โชต้าและเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนยังไม่พร้อมกลับมาช่วยทีมนัดออกไปเยือนเซาแธมป์ตันในศึกพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นอกจากนั้นกุนซือชาวดัตช์ยังยอมรับว่าอลิซอนและโชต้าน่าจะพลาดเกมรับมือเรอัลมาดริดในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้อีกด้วยส่วนเทรนต์ต้องรอเช็คอาการอีกทีอย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลยังพอมีข่าวดีอยู่บ้างหลังเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ปราการหลังกัปตันทีมพร้อมกลับมาคุมแนวรับในเกมไปเยือนเซาแธมป์ตันหลังบาดเจ็บระหว่างกลับไปเล่นให้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์สล็อตเผยในการแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนว่าเฟอร์กิลสบายดีแล้วเขากำลังฝึกซ้อมกับเราในวันนี้ส่วนเทรนต์ยังไม่ได้ฝึกซ้อมกับเราแต่เขาเข้าใกล้ดังนั้นเราจึงคาดว่าเขาจะกลับมาฝึกซ้อมกับเราเร็วๆนี้ด้านโชต้ายังคงอยู่ห่างจากกลุ่มฝึกซ้อมขณะที่อาลิซอนกลับมาซ้อมกับโค้ชผู้รักษาประตูแล้วแต่เขายังไม่ได้ฝึกซ้อมกับทีมในตอนนี้เขาดีขึ้นเรื่อยๆแต่ยังไม่พร้อมสำหรับเกมวันอาทิตย์นี้สล็อตทิ้งท้าย เจมส์เพียสจากเดลติกรายงานว่าอาร์เนอร์ยืนยันในงานแถลงข่าวเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาว่านักเตะจากอเมริกาใต้ที่เดินทางกลับมาจากการไปรับใช้ทีมชาติอย่างดาร์วิน นูนเญซ หลุยส์ ดิอาซและอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์เดินทางกลับมาที่สโมสรลิเวอร์พูลโดยไม่มีการบาดเจ็บแต่อย่างใดแต่ทั้งสามคนก็มีอาการเหนื่อยล้าจากการเดินทางเท่านั้นซึ่งก่อนหน้านี้มีความเป็นห่วงว่านูนเญซจะพร้อมลงสนามให้กับทีมหรือไม่เพราะในเกมล่าสุดกับทีมชาติอุรุกวัยที่เสมอกับทีมชาติบราซิลหนึ่งต่อหนึ่งนั้นเขาถูกถอดออกจากทีมในต้นครึ่งหลังทันทีส่วนแม็กอลิสเตอร์เองก็มีอาการเหนื่อยล้าอย่างมากหลังจากที่เขาเองก็ฝึกซ้อมแยกกับทีมชาติอาร์เจนตินาในช่วงการแข่งขันสัปดาห์ของทีมชาติอีกด้วยทางนี้อาร์เนอร์เปิดเผยว่าเขาจะพูดคุยกับทีมงานสตาฟโค้ชว่าใครบ้างที่สามารถเข้าร่วมทีมเพื่อแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้ได้บ้างและสิ่งที่เขาจะเปลี่ยนแปลงได้มีใครทดแทนได้บ้างแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายๆคนจับจ้องว่าดิอาซกับนูนเญซจะงอนใส่กันไหมหลังจากที่มีปากเสียงกันในการแข่งขันทีมชาติที่ทั้งคู่ปะทะกันหลังจบเกมแต่ดูเหมือนว่าอย่างที่บอกไปไม่มีอะไรในกอไผ่นะครับรักกันดีเหมือนเดิม ทิโอสควายจากลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าดิโก้โชต้าและเฟเดริโกเคียซ่าได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมในการฝึกซ้อมภาคสนามได้แล้วเมื่อวานนี้ในรายของโชต้ายังคงอยู่ในการฝึกซ้อมตามโปรแกรมพิเศษส่วนตัวยังไม่ได้เข้ามาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเต็ม session ได้แต่เคียซ่านั้นทำได้ทั้งหมดใน session ของการฝึกซ้อมเมื่อวานนี้เขาอยู่ในทุกๆ session ของการฝึกซ้อมเต็มรูปแบบกับทีมลิเวอร์พูลทั้งหมดแม้ว่าอาร์เนอร์บอกว่าอาจจะต้องใช้เวลาแต่ดูเหมือนว่าถ้าเคียซ่าสามารถฝึกซ้อมได้แบบนี้อีก หนึ่งถึงสอง วัน ก็ไม่แน่ว่าอาจจะลุ้นมีชื่ออยู่ในทีมที่จะเดินทางไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันในวันอาทิตย์นี้ก็เป็นได้ อาร์เนอร์บอกว่าโชต้าน่าจะพร้อมในอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หรือเร็วกว่านั้น และสำหรับเคียซ่าเขาไม่อยากเร่งเอาให้พร้อมที่สุด แต่ดูจากการซ้อมเมื่อวานนี้เคียซ่าฟิตเลยทีเดียว ไม่น่าอาจจะมีชื่ออยู่ในมานั่งสำรองเกมเยือนเซาท์แฮมป์ตันก็เป็นไปได้นะครับ ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าอาร์เนอร์เปิดเผยว่าเขารู้สึกยินดีและตื่นเต้นอย่างมากที่ตอนนี้ฮาวิเอลเลียตได้กลับมาทำการฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลได้แล้วในเวลานี้ หงแดงเข้าเตรียมที่จะเข้าสู่โปรแกรมที่หนาแน่นหลังจากนี้และอาร์เนอร์เฮดโค้ชก็ต้องการผู้เล่นจำนวนมากที่จะเข้ามาและสามารถ rotation ทีมของเขาได้อีกด้วย และการกลับมาของเอลเลียตก็จะเพิ่มศักยภาพสำหรับแดนกลางของเขาได้อีกด้วยเราต้องการให้ผู้เล่นของเราทุกคนพร้อมลงสนามเสมอ และเราเสียใจมากที่เขาได้รับบาดเจ็บเป็นเวลานานจากที่ผ่านมา ผมพบเขาก่อนที่ฤดูกาลนี้จะเริ่มต้นขึ้น เขายอดเยี่ยมมากในช่วงปรีซีซั่นในช่วงซัมเมอร์ และตอนนี้เราต้องให้เวลาเขาในการกลับมาสู่ระดับปกติ ใช่แล้วเขากำลังฝึกซ้อมกับเราอีกครั้ง มันแตกต่างจากช่วงที่เล่นได้อย่างเต็มที่ แต่ผมก็มีความสุขมากที่เขากลับมา และตื่นเต้นเลยที่เขาจะพร้อมสำหรับเกมจากนี้มีโอกาสที่เราอาจจะได้เห็นฮาวิเอลเลียตอยู่ในมานั่งสำรองของเกมที่จะเดินทางไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันในวันอาทิตย์นี้นะครับ ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าฮาวิเอลเลียตออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทีมลิเวอร์พูลไป สิบเอ็ด เกมในพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยทุกเกมที่เขาลงเล่นมักที่จะสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้อย่างมาก โดยเฉพาะในตำแหน่งมิดฟิลด์การมีส่วนร่วมในการทำประตูถึง เก้า ประตูยิงไป สาม ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ และที่สำคัญเอลเลียตสร้างโอกาสได้มากถึง สามสิบเจ็ด ครั้งใน สิบเอ็ด เกมอีกด้วย และตอนนี้เอลเลียตหายเจ็บกลับมาแล้ว และได้เข้าร่วมในการฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ไปแล้วตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมา แต่ก่อนหน้านั้นเขาลงฝึกซ้อมเรียกความฟิตอยู่กับทีม ยู ยี่สิบเอ็ด มาโดยตลอด คาดว่าเอลเลียตน่าจะพร้อมที่จะกลับคืนสู่ทีมหงแดงภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์อย่างเต็มตัวแล้ว ในเกมที่พบกับเซาท์แฮมป์ตันในวันอาทิตย์นี้ หงลูบปากนักบุญเซ็งแรมสเดล เบเนเรกพักยาว อารอนแรมสเดลและยานเบเนเรกสองแข้งเซาท์แฮมป์ตันจะพลาดลงสนามหลายสัปดาห์หลังบาดเจ็บจากภารกิจทีมชาติพร้อมกันแรมสเดลถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษตั้งแต่ก่อนลงสนามเพื่อตรวจเช็คอาการบาดเจ็บเพิ่มเติม ขณะที่เบเนเรกได้รับบาดเจ็บระหว่างเกมกับทีมชาติโปแลนด์ที่พบทีมชาติโปรตุเกสเมื่อวันศุกร์ของสัปดาห์ที่แล้ว รัสเซลมาร์ตินกุนซือเซาท์แฮมป์ตันกล่าวก่อนเกมรับมือจ่าฝูงลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์นี้ว่าทั้งคู่จะพลาดลงเล่นในสุดสัปดาห์นี้และอีกหลายสัปดาห์ อารอนเข้ารับการผ่าตัดที่นิ้วมือหวังว่าเขาน่าจะกลับมาได้ในช่วงคริสต์มาสส่วนยานี่บีเราคุยกันรีบๆตอนหลังจบเกมเขากังวลมากๆกับอาการบาดเจ็บหัวเข่าโชคยังดีที่อาการบาดเจ็บไม่ได้รุนแรงอย่างที่เราหวั่นและหวังว่าเขาจะกลับมาได้ก่อนอารอนสักราว หนึ่งถึงสอง สัปดาห์อาการบาดเจ็บของทั้งคู่นับเป็นข่าวร้ายสำหรับเซาท์แฮมป์ตันอย่างแท้จริงเพราะเป็นตัวหลักที่ลงสนามอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลนี้โดยแรมสเดลเป็นตัวจริงตลอด เก้า นัดหลังสุดส่วนเบเนเรกก็เป็นตัวจริงครบทั้ง สิบเอ็ด นัดในลีกและไม่ถูกเปลี่ยนตัวออกเลย นายใหญ่เบรนท์ฟอร์ดเปิดใจถึงอนาคตเอ็มเบโมหลังตกเป็นเป้าหมายลิเวอร์พูล โทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมชาวเดนมาร์กของเบรนท์ฟอร์ดสโมสรแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมายอมรับว่าคงยากที่จะรั้งไบรอันเอ็มเบโมปีกทีมชาติแคเมรูนไว้ในถิ่น จี เทค Community Stadium ต่อไปได้หากมีทีมยักษ์ใหญ่ยื่นข้อเสนอเข้ามาให้พิจารณาแฟรงค์กล่าวว่าเขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญของเราและได้เพิ่มศักยภาพการเล่นอีกระดับในฤดูกาลนี้ด้วยการยิง ห้า ประตูจาก หก เกมนั่นเป็นผลงานที่น่าเหลือเชื่อจริงๆเขาสามารถสร้างโอกาสให้กับเรามากมายเขาเป็นนักเตะระดับท็อป ผมมั่นใจว่าเขาจะเล่นให้กับสโมสรที่ใหญ่กว่านี้ได้ผมจะซื้อเขาหากผมอยู่ที่สโมสรที่ใหญ่กว่าเราพยายามโน้มน้าวให้เขาอยู่ต่อและเขาก็มีความสุขมากแต่แน่นอนว่านักเตะของเราทุกคนอาจจะต้องจากเราไปสักวันหนึ่งแต่หลายคนมีความสุขเพราะเรามีสภาพแวดล้อมที่ยอดเยี่ยมเรามีคนดีๆมากมายเราผลักดันซึ่งกันและกัน ตลอดช่วงที่ผ่านมาดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีตกเป็นข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลมาอย่างต่อเนื่องโดยทัพหงแดงวางตัวเอ็มเบโมเป็นเป้าหมายลำดับแรกที่จะนำไปทดแทนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกชาวอียิปต์ที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับเอ็มเบโมยังมีสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดถึงปี สองพันยี่สิบหก และมีค่าตัวราว สี่สิบ ล้านปอนด์ ฟูตี้เฮดไลน์สื่อที่มักจะชอบปล่อยภาพหลุดชุดแข่งของเหล่าบรรดาสโมสรต่างๆทั่วโลกให้เห็นกันก่อนที่จะถูกประกาศเป็นทางการและครั้งนี้พวกเขาก็เปิดเผยถึงชุดแข่งทีมเหย้าของสโมสรลิเวอร์พูลที่ออกแบบโดย Adidas ที่จะใช้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ชุดเหย้าของทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าจะเป็นเฉดสี Strawberry Red ซึ่งเป็นชุดแรกของ Adidas ที่เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงใหม่ของพวกเขาจากข้อมูลที่รู้มาเสื้อฟุตบอลทีมเหย้าของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าจะเป็นสีแดงผสมผสานกับโลโก้สีขาวโดยสีแดงมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสี Strawberry Red ในด้านการออกแบบเสื้อเหย้าลิเวอร์พูลในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก เป็นชุดที่เรียบง่ายจริงๆคล้ายกับเสื้อทีมชุดเหย้าฤดูกาล สองพันหกถึงสองพันเจ็ด มากเพียงแต่ไม่มีปกเสื้อขนาดใหญ่ ซึ่งชุดเหย้าของลิเวอร์พูลในฤดูกาล สองพันหกถึงสองพันเจ็ด เป็นชุดแข่งลิเวอร์พูลชุดแรกของ Adidas หลังจากที่ Adidas เข้ามาแทนที่ Reebok ซึ่งเป็นของ Adidas มาก่อนเช่นกันในฐานะซัพพลายเออร์ชุดแข่งของลิเวอร์พูลในปี สองพันหก โดยชุดแข่งนี้สวมใส่โดยตำนานอย่างสตีเวนเจอราร์ด แดเนียลแอคเกอร์ และชาบี้อลอนโซอีกด้วย คู่ควรโค้ชอาร์เนอร์ยกเป๊ปเก่งสุดในลีกหลังต่อสัญญาแมนซิตี้ อาร์เนอร์ สล็อตเฮดโค้ชลิเวอร์พูลกล่าวยกย่องเป๊ปกวาร์ดิโอลากุนซือชาวสเปนิชเป็นผู้จัดการทีมที่เก่งที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและสมควรที่จะได้ขยายสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ กุนซือจากแคว้นคาตาลันซึ่งเข้ามาคุมทีมเมื่อปี สองพันสิบหก พร้อมคว้าแชมป์ สิบแปด รายการรวมถึงแชมป์พรีเมียร์ลีก หก สมัยและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หนึ่ง สมัยเพิ่งตัดสินใจจะรดน้ำหมึกเซ็นสัญญาฉบับใหม่ สอง ปีนั่นทำให้เขาจะได้นั่งเก้าอี้นายใหญ่แห่งถิ่นเอติฮัดสเตเดียมไปจนกระทั่งปี สองพั พันยี่สิบเจ็ด จากคำถามที่ว่ารู้สึกยังไงที่ได้ทราบข่าวเรื่องที่กวาร์ดิโอลาต่อสัญญาใหม่กับเรือใบสีฟ้า โดยโค้ชอาร์เนอร์ตอบว่าเป็นข่าวดีสำหรับแมนซิตี้และลีก เพราะทุกคนต้องการผู้จัดการทีมและนักเตะที่เก่งๆ แน่นอนว่าเขาเป็นหนึ่งในนั้น ลองดูสิ่งที่เขาทำในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา คว้าแชมป์สี่สมัยในลีกนี้ บอกตามตรงเขาเก่งที่สุด พวกเขามีนักเตะคุณภาพอยู่ในทีมมากมาย ถ้าเขาเลือกทิ้งทีมผมไม่คาดหวังว่าพวกเขาจะตกต่ำในฤดูกาลหน้า มันเป็นเรื่องน่าสนใจสำหรับเราในฐานะผู้จัดการทีมที่ได้สู้กับหนึ่งในกุนซือที่เก่งที่สุด เฮดโค้ชชาวดัตช์กล่าว หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ